ล่างตรงๆล่างตรงๆเข้าบนด้วยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่นำไปจับนะครับโดยเฉพาะเน้นเก้าเน้นๆเลยนะครับเข้าทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะฮะใครนำสูตรนี้ไปจับก็ยินดีด้วยนะฮะเน้นให้เก้านะครับนอนนั่นแหละก็ยังเข้าเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าหวยออกศูนย์เจ็ดหกเนี่ยนะครับก็ออกแต่เลขเดิมๆเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็มีแต่เก้าเก้าเลยนะหลังๆเนี่ยนะครับยินดีด้วยนะครับแล้วก็ในสูตรหวยวันจันทร์นะฮะวันจันทร์ก็เข้านะครับในที่ในแปดเก้าเนาะอืมในงวดที่แล้ววันจันทร์ก็เข้าในที่ในนะครับสี่แปดนะก็เดี๋ยวตามกันใหม่แล้วกันนะครับสูตรเข้าก็มีนะสูตรที่ไม่เข้าก็มีนะครับเนาะอ่ะนะครับสูตรนี้นะก็นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับสถิตินี้ก็มาในที่นะครับในที่ในห้างวดติดเนาะนะครับก็ล่าสุดเนี่ยที่คำนวณได้ สองเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ สอง เจ็ดแปดเก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับอ่านะก็เกือบเข้านะครับในที่ในบนแล้วเนาะนะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้าหกเก้าแปดเนาะอืมเสียดายมันออกตรง ข้างหน้าตรงนี้นะครับอ่ะหลักหน่วยก็ยังมีนะครับอ่ามีมีแปดอยู่เนาะนะครับเนาะเก้าแปดแปดเก้าเลยเนาะนะฮะก็เกือบจะเข้าแล้วนะครับอ่ะนะครับเข้าบ้างหรือบ้างเนาะอ่ะมาตามกันในที่ในล่าสุดเลยนะฮะสำหรับในสูตรนี้นะครับก็วันที่สิบเก้าเนาะนะฮะก็เข้าแค่ในแปดกับเก้านะครับอ่ะมาดูนะครับวิธีการคำนวณขั้นตอนสูตรนะครับของในสูตรนี้กันเราก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้าหกเก้าแปด เจ็ดศูนย์เก้าหกเก้าแปดนะครับแล้วก็เจ็ดศูนย์ เก้าหกเก้าแปดนะครับอ่านี่เลยเราก็มาหาในที่ในหลักร้อยก่อน นะครับหลักร้อยนี่จะนำในหลักแสนเนี่ยจะคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับแล้วก็จะเป็นในที่หลักสิบเนี่ยจะคูณด้วยเลขคงที่เก้า สองหลักเลยนะครับ เจ็ด สองเป็นสิบสี่ นะครับเก้าคูณเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับก็จับบวกกันสี่บวกกับหนึ่งก็จะได้ห้า นะครับตัวเดียวเลยนะครับเนาะสลับในที่ในหลักสิบ อ่าหลักสิบตัวแรกนะครับเนาะหาหลักสิบตัวแรก หลักสิบอีกตัวที่สองนะฮะเราก็จะนำในหลักหมื่นเนี่ยจะคูณด้วยเลขคงที่สอง หลักร้อยคูณด้วยเลขคงที่สองเหมือนกันนะครับแล้วก็หลักหน่วยก็จะดึงลงมาก็คือแปด ศูนย์คูณสองได้ศูนย์นะครับหก สองเป็นสิบสองนะครับจับบวกกันสองบวกกับแปดได้สิบนะฮะก็คือศูนย์ ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับเราก็จะนำนะฮะในที่ในหลักแสนเนี่ยจะคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับแล้วก็หลักพันคูณสอง นะครับเนาะก็เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสามนะครับเก้า สองเป็นสิ แปด นะครับจะบวกกันสามบวกกับหนึ่งอ่าสามบวกกับแปดได้หนึ่ง นะครับก็จะเอาหนึ่งตัวเนี้ยนะครับ ไปเพิ่มแต้มเป็นสองลดแต้มมานะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์ แล้วก็เก้า นะครับก็จะได้แล้วนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้เนาะหลักสิบ ห้าแล้วก็ศูนย์นะครับหลักหน่วยเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้ อ่ะเดี๋ยวจับคู่ให้นะฮะท่านไหนที่จับคู่ไม่เป็นนะครับ ก็สำหรับในสูตรนี้นะฮะเนาะก็จะได้นะครับในที่ในห้า ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สองนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ อ่า ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับสำหรับล่าสุดเนาะสำหรับงวดของวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะอ่ะนะครับ นี่แหละนะสูตรนี้นะฮะ ก็หรือจะรอติดตามนะครับในที่ในเลขที่ออกศูนย์นะครับเจ็ดหกเนาะ เพราะว่ามันก็ออกคล้ายๆกันนะครับเนาะในตรงเนี้ย เนี่ยก็ถ้างวดถัดไปนะฮะถ้าเลขออกศูนย์ เจ็ด หกแบบเนี้ย นำตำแหน่งตรงนี้นะครับเนาะอืมตำแหน่งงวดก่อนหน้านะครับมาจับนะครับเนาะก็จะได้ในที่เลขเด่นนะฮะก็อาจจะเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับเนาะ เจ็ดศูนย์ เก้าหก เก้าแปด อ่ะก็ยินดีด้วยนะครับก็มาทั้งนะครับเก้าหกด้วยเนาะอืมนะครับ เนี่ยที่จริงให้ไปคู่เดียวเลยเนาะเก้าห้านะครับ แล้วก็มาเก้าแปดนะครับเนี่ยตัวเน้นนะฮะตัวเน้นเน้นเน้นเก้า นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็ใครอยากได้ในสูตรไหนนี่ก็คอมเมนต์นะฮะเข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเนาะก็เนาะหวยวันจันทร์นะครับหวยวันจันทร์ผ่านไปแล้วเนาะอ่าเนี่ย ถัดไปก็ต้องเป็นหวยวันพุธนะฮะสูตรหวยวันพุธในพุธที่แล้วนี่ก็ก็ไม่เข้านะครับเนาะเดี๋ยวต้องปรับนะต้องว่ากันใหม่นะครับสำหรับในหวยวันพุธอ่าเดี๋ยวดูคร่าวๆนะครับสำหรับในที่ในหวยวันพุธนะครับ สูตรที่เข้าก็มีเนาะอ่าสูตรที่ไม่เข้าก็มีนะครับโดยเฉพาะในสูตรสามตัวนะครับ สูตรสามตัวสามตัวสามตัวที่ให้ไปนี่ก็เป็นในสูตรใหม่นะฮะเนาะ ก็มีสูตรใหม่บ้างเก่าบ้างเนาะนี่นะฮะ เนี่ย สองสามสี่ห้าแปดเก้า สองสามสี่ห้า แปดเก้านะครับ เนี่ยเนาะ นะครับก็เกือบเลยเนาะเนี่ย เก้าห้าเก้าหกเนาะนะครับผลออกนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ เก้าหก เก้า หก เก้า แปดอ่ะมีไหมเนี่ยนะครับเนาะ ก็มีแค่เก้าเนาะอืมนะฮะเนาะ เนี่ย หลักหน่วยเข้านะครับเนาะ หลักหน่วยเข้านะครับก็หลักสิบไม่มีนะนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ซึ่งในวันพุธนะครับเนาะอืม วันพุธวันพุธเดี๋ยวดูคร่าวๆก่อนหวยวันพุธ พุธที่แล้วไม่เข้านะครับเนี่ย พุธที่แล้วนี่ก็ออกไปนะครับในที่ นะครับ จันทร์พุธศุกร์อ่ะเจ็ดสี่นะครับเนาะ ออกไปเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับอันนี้ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะก็ถือว่าใกล้เคียง นะครับแล้วก็ก็ก็ยังเข้าในตัวเด่นตัวนี้อยู่นะฮะ ก็ต้องจับแบบเดิมนะครับเนาะสำหรับในหวยวันพุธนะครับก็อ่ะนะครับยังไงก็รอติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับในที่หวยลาวนะครับที่ออกในวันพุธนะครับเนาะอ่ะวันจันทร์ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับในที่ในหวยออกวันจันทร์ใครถูกกันบ้างนะครับเนาะขอคนละคอมเมนต์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับใครถูกกับสูตรนี้หวยวันจันทร์นะฮะขอคนละคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นการเปิดดวงพิมพ์คำว่าชัยดวงเฮงนะฮะใครพิมพ์คำว่าชัยดวงเฮงก็ขอให้เฮงเฮงปังๆนะฮะก็ขอให้แตกกันอีกแล้วกันนะสำหรับในวันพุธที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ในสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะสูตรศูนย์เจ็ดหกนะครับเนาะอ่ะใครถูกบนล่างในสูตรนี้ขอคนละคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเนาะอ่ะใครเมนต์เข้ามาวันพุธนี้ก็ขอให้ถูกบนล่างอีกแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอติดตามสูตรนะครับแล้วกันเนาะนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ